อ๋อสวัสดีครับทักทายกันยามเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่19กันยาเด้อพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าสิเข้าไม้ได้บ่พี่น้องมื้อนี้ ไปไม้เดิม ที่เคยได้เคยหมานวาง2-3มื้อผ่านมาละพี่น้อง เมื่อวานนี่เขาบ่ได้ฝนตกหนักพี่น้องน้ำหลาก มาลุ้นน้ำกันว่าสิเข้าไม้ได้บ่พี่น้องมื้อนี้ ถ้าเข้าได้คือสิได้สิหมานอยู่ดอกพี่น้อง ไปเดินทางน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเมื่อวานนี่ บ่สามารถเข้าไม้ได้พี่น้องเนื่องจากว่าน้ำหลาก มีฝนตกหนักคักเมื่อวานนี่ มาไม้กับเขาไปบ่ได้ น้ำเต็มฝั่งนี่เมื่อวานพี่น้อง วันนี้น้ำลดแล้วพี่น้อง ที่สิข้ามได้อยู่ดอกคือ ลุ้นน้ำกันว่าสิได้สิหมานบ่มื้อนี้ เบียดกำลังเตรียม สิข้ามน้ำไปฝั่งนั้นพี่น้อง อ๋อตอนนี้ก็ข้ามน้ำเข้าไม้ได้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องพอกันเสาร์วันที่19แม่นบ่ยายเกต
แมน
19กันยาพี่น้องปี65เมื่อวานนี่ทุลักทุเลเข้าไม้บ่ได้ ก็เลยบ่หมานปานใด เอามื้อนี้เข้าไม้ได้แล้วพี่น้องเอายายเกต
สวัสดีค่ะมาหลุดน้ำได้เก๋ก็ตาเลียมด้วยจากมื้อนี้ว่าสิมันหน่อยมันหลาย
ลุ้นกันพี่น้องช็อตแรกแห่งมันตอนนี้ยายเกตพอแล้ว
สามดอกแพ็คเลยนี่ เฮ็ดผึ่งคาไล่จ้า
เพิ่งขลาย3ดอกพี่น้อง
โอ้ยงามแม่งพี่น้อง เป็นตะหมานอยู่เนาะ
ลุ้นน้ำกันพี่น้องมานี่ เพิ่งขาลายอีกพี่น้อง
เอา มางามแท้
เอาเข้าไม้ได้แล้วสิคืออยู่เด้อพี่น้องมานี่ นี่ดอกนึง
เอาหลุนน้ำยายเก๋ก็ตาเหลี่ยมด้วยจ้าว่าติดหมานเฮ็ดผึ่งแดงบ่มื้อนี้
ลุ้นน้ำกันพี่น้องช็อตแรกมานี่เจอแต่เพิ่งขาลาย ว่ายไปละบ่เพิ่งแดง
รุ่น
ลุ้นน้ำกันพี่น้อง บ่
เอาพ่อใหญ่เลี่ยมซักมาเด้อวันนี้หมานของแดงแล้ว
นาน พ่อเขาไม้ได้บ่ผิดหวังพี่น้อง
เออ
เพิ่งแดงเนาะ
ผึ่งแดง
มีแต่ดอกงามๆตัวละนะแดงข้าม
เอา
จุ่มงามๆพี่น้องสองจุ่ม
พูนอีกทางข้างอีก
ดอกใหญ่เนาะดอกนั้น
เออ
มาบ่ได้เด้เมื่อวานได้บานเต็มที
เอา
บานสวยอยู่
สวยสวย โอ้
อีกดอกหนึ่งงาม
ยมางามแท้
ๆมางามในเมื่อวานบ่มีไฟขามใด น้ำหลากเต็มฟังพี่น้องเมื่อวานนี่พอกันมานี่ก็บรรยากาศครึมฝนคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่ตกแต่ว่าครึมมืด ตัวนี้เพิ่งขาวพี่น้อง จูมตัวปุอยู่
เกิดใหม่เรื่อยๆเนาะ
เพิ่งขาวพี่น้อง เอาหลายเมื่อแล้ววันสิใหญ่เบิดยังหน่อยก็มีอยู่ตอนนี้
ยังหน่อยก็มี
ดอกนี้เป็นยังไง
ได้อยู่
เหลือเครื่องหนึ่ง ดอกงาม
จะมางามแต่พ่อใหญ่เหลี่ยมแม่ขา
ดอกเริ่มใหญ่เนาะมื้อนี้ พอสิพอแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานคนเขาไม้บ่ได้ มันก็เลยหลงเหลือมีแต่ดอกงามๆพอบ่มุมนั้น
เลยใหญ่ โอ้ยพอเลยพ่อใหญ่เหลี่ยมหลายดอกอยู่เด้
หลายดอกบ่ เอาส่งไปตะหมานอยู่พี่น้องสวย
โอ้ย มาเด้อเก็บเห็ดน้ำยายเกียรติเด้อจ้ามื้อนี้
หารุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ส่งได้ส่งหมานอยู่
เขาไม้ได้เด้
เขาไม้ได้โอ้ยผลดอกผลแหงงามเนาะ
งามเนาะค่ะ
อ๋อความหมานกลับมาแล้วพี่น้องบ้านนี้เอ้ยดอกนี่ สมงามแท้
เป็นตาหักเนาะ
เอ้ย ผลขาวพี่น้อง
เห็ดตุปุอยู่
ดอกนี้จนบานเต็มที
แกงได้อยู่ ผู้ขาตันดีอยู่เด้อล่ะ
สองดอกพี่น้อง
รุ่นนี้เนาะ
ได้เร็วรุ่นนั้น
แมน
ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่เนาะ
มี จีหน่อยมันก็มีอยู่เด้ คือหัวไม่ขีดนี่
ดอกนี้บานเต็มทีเลยเนาะ
แม่น
<laughs> อ๋อแต่ยังงามอยู่พี่น้องอีกดอกนึงพี่น้อง
หวังดอกนี่เด้มันสิมาน
เล่มไปเรื่อยๆได้เก็บเรื่อยเดี๋ยวก็มาแห้งงาม
ได้แตะลุ่นนี่ได้เนาะ
ดอกเริ่มจูมใหญ่เต็มทีเนาะ เอาอาศัยรอเล่มละพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็พอเรื่อยมันเรื่อยอยู่ ตัวนี้ผึ่งขาวพี่น้อง หัวขาวกับแดงมื้อนี้
เสือมันยังเต็มอยู่เนาะ
ดอกนึง หลีดีที่จังเรือนี่ไปหลีอยู่เงาใหม่พุ่น
หลีอยู่เงาใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาสีดำพี่น้องบ้านนี้ มันสีขาวสีดำสีแดง อันนี้ดอกนึง
โอ้ยเกียกกันขี้ดินเนาะฝนตก
ฝนตก ฝนตกหลายมันหลงดอกนึง
โอ้ยเจ้าของเป็นหน่อยๆนี่ก็เก่งๆนะนี่
กอติดเลยเนาะ
นี่เด้
โอ้นั่นดอกหนึ่ง
ว่าดำบ่ได้เด้ FC เพิ่นว่าพ่อใหญ่เหลี่ยมซักบ่ดำเพิ่นว่า
จุ่มหนึงพี่น้องเพิ่งดำ
เสือ
เกี่ยวขี้ดินเบิดฝนตก ฝนตกกระเด็นใส่
โอ้
แน่อีกดอกนึง
คนละเครื่อง
เครื่องนึงเพิ่นเอาไปนะ พี่ดอกนึงบานเต็มทีในเด้อดอกนี่
ใส่ได้อยู่
ไปบวกขามน้ำบ่ได้เมื่อวานมีอีกอยู่บ่
พี่อีกโอ้ย
อยู่ตามอุ้มตะโลกกพี่น้อง
แม่น
น้ำพ่อหลงเหลือดอก ดอกนี้ได้อยู่บ่
อีหยังกินเหลือ
เหลือแต่ดอกเบิ่งขาไล่พี่น้อง จุ่มงามเนาะ
งาม
เอานั่นบานหนึงบานงามคือกันพี่น้องนะ
อ้าวนี่งามบ่ทันได้เฒ่าคือผู้เก็บปานใด
ตัวนั้นแม่นหยัง
มันเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดกินบ่ได้
กินได้อยู่เด้ผู้บางคนก็เจ้าก็เอาอยู่
อ๋อ จุ่มหนึง มักสีแดงดีแห้ง
สีขึ้นกล้องดีค่ะกัน
โอ้ยจุ่มนี้งามพี่น้อง อ๋อพอเลยมันเลยอยู่เด้อพี่น้อง ต้องเป็นตะมานกว่าเมื่อวานอยู่
<laughs> เมื่อวานมันมาพิกัดเดิมบ่ได้เด้
อีกดอกนึงพี่น้อง เอาอีกบานนึง บานกำลังงะ
แม่น
ดอกยางงาม
โอ้ ยพี่น้องก็มางามแต่โอ้ยขาเน่า
ขาโกนเนาะ ผมตัดออกเอาคุณก็มีแล้วเนาะ อีกดอกนึงพี่น้อง อีกดอกนึง
โอ้ย
นี่เกด เฮ็ดกอดอกมักงามเลยพุ่น จุ่มงามแห้ง เกิดทั้งจอมโพนพุ่น
นั่นคือยายเกดบ่
บ่
โอ้ย เว้าตอบดีๆเด้
มึงแน่พี่น้องอุ้ยงามแห้ง
โอ้ย
เกิดทั้งจอมโพนดอกเดียว ขาวพี่น้อง เพิ่นเอาไปกินแน่แหละ
โอ้โอ้โอ้ เอาเสือไว้เนาะ
ขี้หน่อยปกไว้ ขาวอีกดอกนึง
แต่เสือยังหลายอยู่เนาะ
ขาลายดอกงามๆพี่น้อง
มางามแต่มึงเนี่ย
เอาขาลายจุ่มงามๆอีกพี่น้อง
มางามแต่
ดอกกำลังนุ่มๆขาลายอีกดอกนึงบานเนาะ
บานใส่ได้อยู่จ้า
บานแกงได้อยู่อีกดอกนึงพี่น้อง
โอ้ยงามแม่งพี่น้องโอ้ขาพี่มึงเนี่ย เสือหน่อยก็มี
จีหน่อยมันเนาะ เกิดเป็นหมู่เลยพี่น้อง
งามค่ะบ่พญายเหลี่ยมสัก
มีแต่จุ่มงามๆตะแกงแสบคัก
มีแต่จุ่ม เอาขอทาอยู่มัน
อยู่ใต้ใบตองพี่น้อง
อ้าวให้ใจเกต
มาสังเกตกับโหเด้อ
โอ้งามอีหลีเนาะ
ดอกงามแห้ง ว่าเขายางไปก่อนวังหัน
เขาบ่แม่นเฮ็ดเขา
ดอกหนึงงามๆพี่น้องแดงข้าม
เฮ็ดใจเกตติเลย
เฮ็ดยายเกตคนอื่นมาก่อนก็บ่เห็น ดอกหนึงยังงาม มันไปเกิดหกๆพุ่นบ่
งามแห้งดอกเดียวก็ได้
โอ้เขาบ่เห็นเด้มันหก ดอกยางงามพี่น้อง
ไงพี่น้องงามแห้ง
ดอกอวบขาวบ่เน่าซ้ำดอกขาลายสามดอกเหี่ยงกันเลยพี่น้อง
สามดอกเด้อพี่น้อง
ตีละกันเก่าไม้ใดเนาะ
แม่น
เขาบ่เอาเฮา
เอา
ดอกงามปานนี้
เอาอย่างเดียวยายเกด
มันอยู่ลี่เขาบ่เห็น
พี่
โอ้ยเขามาแต่เช้า
เนาะ
ผุนจูมหนึ่งข้างหลังผุนเห็นบ่จูมยางงามผุน
โอ้ยอีหลี
จูมยางงามพี่น้อง
ขาเป็นขาอีกแล้ว
อีกดอกหนึ่งงามๆงามอีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่งามบอกว่างามงามอีหลีนั่น
โอ้ ยงามอีหลีพี่น้อง สุดยอดอยู่
ตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
เขาโครงการคนละเกิน
มันแสบเด้
พี่อีก
ดอกนี้ก็ไปเครื่องหนึงบ่
โอ้ ยไปเกินหนึ่งคือกัน
คนส่องป่ากับยายเกดกะ นำเสนอเรื่องเล่าวิธีการหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง การนำเสนอบางท่านก็ถือใจบางท่านก็ บ่ถือใจพี่น้องก็ขออภัยหลายๆ เมื่อยืนบ่คือนอน ตัวนี้เพิ่งน้ำบ่อยจุ่มหนึงพี่น้อง
มันงามเลยจุ่มน้อยหน่อย
อีกดอกหนึง
โอ้ย ต่ออยู่โอ้
ดอกยางงามพี่น้องเพิ่งน้ำอ้อย
ยมันงามแท้
เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ย ขาสั่นแท้บ่
เพิ่งน้ำอ้อยเพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
โอ้ยออกเป็นหมู่เลยพี่น้อง
เอาบานแกงได้อยู่
ได้ เที่ยงสดหอนๆตอนเที่ยงอันพูนจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวก็
ที่เก็บดอกนี่ตายังแนมไปดอกใหม่อยู่
<laughs>
<laughs> โอ้ยางงามตัวละยายเกด
งามแล้วเนาะ
นั่น เอาเบิ่งเด้อพี่น้องอยู่ใต้อุ้มตะโลกก
เนี่ยมาเห็นขาเพิ่นนั่น
นั่นดอกยางงาม
งามแล้วเนาะ
ผึ้งน้ำอ้อยหรือว่าผึ้งหวานล่ะพี่น้องบางพื้นที่เอิ้นล่าทิมก็มีเนาะตาสีดายแห้ง
อุ้ยกินล่ามันเป็น อันนี้
เอาดอกนี้ได้อยู่
ตรงนี้ นี่จุ่มหนึ่ง
จุ่มก็มีบ่
แม่น
โอ้นี่
เด้
จุ่มงามๆ
โอ้ยบ่ได้มาเมื่อหนึ่งพี่น้อง
เอาพี่ข้างหลังพี่บัด เรื่องเล่าการนำเสนอของคนส่องป่ากับยายเกดบ่ค่อยได้ไปป่าอื่นเด้อพี่น้อง ที่อยู่ป่าเดิมๆนี่ล่ะ หมายความว่าป่านี่เป็นป่าที่สมบูรณ์อีหลีพี่น้อง เพราะว่าคนส่องป่ากับยายเกดมีคลิปลงทุกมื้อมีเฮ็ดให้เก็บทุกมื้อ ปูนเป็นเงาเต็มอยู่ปุ่น
มันงามแท้
เห็นบ่ยายเกด เต็มเลยปุ่น้
โอ ยมันเห็ดเบิดตัวนี้
แมนเบิดมันอยู่ใต้ใบตอง
มึงแน่พี่น้องมึงเด้อมึงเด้อ
ปูน
โอ้
ปูน
ย
เอาขอภาพนิ่งในเด้อพี่น้องงามแห้งพี่น้อง
โอ้ย
มีแต่จุ่มงามๆ
จากอีหลีหมูนี่
ตามคนส่องป่าก็ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติล่ะพี่น้อง มีหลากหลายเห็ดสารพัดเห็ด เกิดให้เก็บต่อเนื่องพี่น้องเก็บยาวๆบ่ได้เปลี่ยนไปป่าอื่น อยู่แต่ป่าเดิมเนาะยายเกด
แมนจ้า ออกคากิหลีค่ะเห็ดป่านี่มันสมบูรณ์เนาะ
เป็นป่าที่สมบูรณ์
อุ้ย
หลากหลายทางธรรม้ชาติพี่น้อง
อุ ย
ปูน เป็นโมเป็นโมอยู่ ทั้งผลก็มีผล
นี่
เอาก็จำหมจำไม้มันได้น้ำละพี่น้อง
อยู่
ค่อยได้ค่อยมันเพิ่งแดงบ่
พวงแดง ใช่อยู่หันกลับ
ยังหลงเหลืออยู่เนาะเป็นแปลนก็ได้ จุ่มยางงามอยู่พี่น้อง ไก่เต็มแล้วเด้อตายายเกดพี่น้องมื้อนี้ มันกว่าเมื่อวานอยู่ เมื่อวานเขาไม้บ่ได้เมื่อวานนี่นี่เพิ่งขมิ้นพี่น้อง สำหรับ FC พี่น้องที่เขามารับชมคนส่องป่าใหม่ก็สอบถามมาหลายพี่น้อง ว่าคนส่องป่าอยู่ไส หมายถึงคนส่องป่าเก็บก็บ่ได้ไปทางอื่นดอกพี่น้องบริเวณป่าหนองเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนี่ล่ะพี่น้อง ป่าเดิมสลับซับเปลี่ยน มีหลายหมายก็ได้กระมันทุกมืออยู่พี่น้องปลาจุ่มหนึ่งงามๆพี่น้อง
งามจงไว้มื้อนั้น
ยังเหลืออยู่เนาะตัวนี้เพิงขาวพี่น้องกำลังขึ้นใหม่
เห็นไหมเนาะกำลังหูได้ว่าออกในนี่
เสือเต็มเลยผล
อ๋อ
เอาผลอีกงุมหนึ่ง
มีอีก หมานพี่น้องหมานสารพัดเฮ็ดอยู่
ทั้งผึ่งขาวผึ่งขาลายผึ่งแดง
แมน
ดอกนึง เล่นไปมากกับมันอยู่เด้อพี่น้องเกือบเต็มตาละ <coughs> ให้กว่าเมื่อวานอยู่เนาะ
ใช่กว่าอยู่
เบิ่งพี่น้องเฮ็ดได้มื้อนี้งามเด้อพี่น้อง ทั้งผึ่งขาวผึ่งขาลายผึ่งน้ำอ้อยผึ่งแดงข้ามละพี่น้อง เอาอีกหน่อยนึงก็เต็มพี่น้องรุ่นน้ำกันน้ำอ้อย
โอ้ ยมาจูมหน่อยปานนี้ยังแนมเห็นอยู่เนาะปะยายเหลี่ยม
ตาขึ้นมาได้นมละ
<laughs> นุ่มแล้ววะ
ดอกนึงผึ่งแดงพี่น้องตัวนี้ อีกดอกนึงผึ่งขาลายพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยดอกนี้ ใหญ่แต่ว่าบ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้อง
ยัง
ที่ซ้ำยายเกตนี่แหละ
<laughs>
ดอกนี้นักนำผ้ล
โอ ย ปวด <laughs> ยังกลางเลย
ฝนห้ามหลายเลยหล่มจุ่มนึงขาลาย ดอกยางงามเลยพี่น้องคน
กำลังว่าสิพักกินข้าว
<laughs>
<laughs> แนมเห็นก่อน
นั่งลงเห็นก่อนเนาะจุ่มนึงพี่น้อง
อิหยังกินเนาะ
จุ่มนี่งามแห้ง
โอ้ ยขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง เนี่ย
อุ้มหลุมอยู่เนาะพี่น้อง มาเด้อขวัญเลยบาดนี้ กำลังพอดอกหนึ่งพี่น้องเพิ่งเขาดง
โอ้ย มองเขาเก็บผัดออกบ่หลายเนาะ
ดอกหนึง
มองเคยได้หลาย
แดงข้าม แต่ก่อนเกิดเป็นโมได้เน่ๆนี่
แมนโอ้ยจะมันอยากรุดมือ
เต็นเนาะ ดอกหนึงพี่น้องเพิ่ง แดงข้ามอุ้ยดอกงามแห้ง
งามขาเห็ดอุปุอยู่
อีกดอกหนึงพี่น้อง ดอกหนึงพี่น้องเพิ่งแดงข้าม ใส่บ่ดอกนี่
ได้เครื่องหนึ่ง
<laughs>
แกงได้อยู่
บ่ค่อยได้มาเนาะจนบาน
แมน เอ้ยเอาสองตัวนี้ตัวเห็นดอกเดียวบ่
จูมงามแฮะ สองคนก่อน ถึงขาไล่พี่น้อง
เฮ้ยเริ่มแล้วพี่น้องห้อมนี่
ไปอีกบ่ฟังนั้น ว้าจูม
ดอก จุ่มงามแฮะ
จูมอุบาทอุเบียพี่น้องเสียที่มีห้อยแทะ
โอ้ เขาโครงการไร
หลายโครงการแน่เนาะดอกหนึงพี่น้อง
แต่ว่าโอ้ยขาหนาว
ขาเน่าเนาะ อีกดอกนึง เห็นบ่
เห็นตาดีถึง
ตาดีแฮงเนาะ ดอกยางงาม
ได้รุ่นนี้ได้เนาะ
<coughs> เอากลับมาเรื่อยอยู่พี่น้อง เก็บหล่อเล่มไปเล่มมาสิเต็มตาแหละตอนนี้ ดีแต่มันลดเร็วเนาะ น้ำบนเขามันสิเป็นน้ำมาเร็วมาแห้งพี่น้องแต่ว่ามันก็ลดเร็วคือกันเอาดีๆได้เห็นว่าหน่อยๆไหลแห้งเติบอยู่ได้เกตนี่ อ๋อท่าน้ำประจำเราพี่น้องนี่ถ้าบ่ขามนี่ก็บ่มีที่ขาม
โอ้ไหลแห้งเว้ย
ไหลแห้งได้จับดีๆ
เออ
ผู้เฒ่าขามซ้ายบนพี่น้อง กลับไปขามซ้ายบนกะไกล อะเป็นหยังดอกขามได้อยู่ ช่วงมรสุมกะ เข้าป่ากะยากแน่เด้อพี่น้องยากน้ำขามห้วยขามห้องนี่ล่ะ ยอดเฮ็ดที่ใดที่มันก็ถือว่ามันอยู่มื้อนี้เนาะ
โอ้
<coughs> เขาไม้ได้พี่น้องมื้อนี้ก็เลยมันแน่ เต็มตายายเกตพี่น้อง เอายางสวยอยู่พี่น้องถือว่างามอยู่ เฮ็ดที่ใดลักๆก็เป็นผึ่งแดงข้ามแล้วก็ผึ่งขาลาย ผึ่งขาวน้อยยายเกต
แม่นส่วนน้ำอ้อย
แล้วก็ผึ่งน้ำอ้อยหรือว่าผึ่งหวานล่ะพี่น้อง ไปหลังจากนี้กันสิขามขืนท่านี่ไปหารถเด้อพี่น้องรถจอดอยู่ เครื่องฟัง พี่น้องมาหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้องบัดเบิ่งยอดเฮ็ดที่ใดที่มันก็คือเห็นล่ะพี่น้องถือว่ามันอยู่ ดอกบานแน่เนาะ จูมกะลายอยู่เด้อล่ะพี่น้อง
มัน
ตามเห็นในคลิปมันล่ะ เอาถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้เขาไม้ได้ หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง กลับบ้านพักผ่อนก่อน ลุ้นว่ามื้ออื่นสิไปไม้ใดพี่น้องเอายายเกด
สวัสดีค่ะรอลุ้นนำยายเกดด้วยจ้าว่ามื้ออื่นสิไปไม้ใด
สิปีนป่ายสูงสั้นหรือว่าสิอยู่ผืนลาบก็รอลุ้นพี่น้อง เอาสำหรับคลิปวันที่19กันยายนปี65ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้ละพี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ